สวัสดีค่ะ มาพบกับอาชีพในบ้านนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูข้าวเกรียบ นะคะทำง่ายๆนะคะ เด็กๆชอบทานกันนะคะ เรามาดูส่วนผสมนะคะ ข้าวเกรียบดิบนะคะ ซื้อมาจาก แมคโครนะคะ หรือสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ค่ะ ต่อไปก็คือน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปาปริก้า เรามาเริ่มทอดกันเลยค่ะ นั้น เทน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็จากนั้นใส่ส่วนผสมลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นทอดให้ขึ้นนะคะ ทอดให้ขึ้นนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ เด็กๆชอบนะคะ เมนูนี้ ไปนะคะ สะเด็ดน้ำมันนะคะ สะเด็ดน้ำมัน เราทอดนะคะ แป๊บแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะคะ ทอดไปจนกว่าจะเสร็จเลยนะคะ ขั้นตอนทอดนะคะ ให้เราใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ จะทำให้ข้าวเกรียบของเราเนี่ยขาวสวยนะคะ จะไม่เป็นหน้าไหม้นะคะ นี่นะคะ เราทอดเสร็จแล้วนะคะ ได้เยอะเลยนะคะ หนึ่งถุงเนี่ยจะทอดได้เยอะมากเลยนะคะ จะนำไปขายหรือนำไปกิน กับเด็กๆก็ได้นะคะ ไปแจกให้เด็กๆนะคะ ต่อไปนะคะ อาจจะโรยด้วยผงปาปริก้าผสมกับน้ำตาลทรายนะคะ จะไม่ผสมก็ได้นะคะ กับน้ำตาลทราย จะผสมผงปาปริก้าอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ผสมคลุกให้เข้ากันเลยค่ะ อันนี้ตามใจชอบนะคะ ถ้า ถ้าอยากได้รสที่เข้มข้นเราก็ต้องใส่ผงปาปริก้าให้เยอะหน่อยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะออกประมาณประมาณนี้ค่ะ ต่อไปมาดูขั้นตอนการแพ็คใส่ถุงนะคะ เราจะใช้ถุงสี สี่ครึ่ง คูณเจ็ดนะคะ นี่นะคะ เราแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นำไปแจกเด็กๆหรือว่าทำขายก็ได้นะคะ เมนูนี้เด็กๆชอบ นะคะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ ทำง่ายมากเลยค่ะ ไม่ยุ่งยาก ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ